นักเรียนเรากำลังจะเรียนแล้วใครยังมีมือถือผีบ้าเอามาไว้ให้หมดนะต้องตั้งใจเรียนเนอะ เอาล่ะเดี๋ยวครูขอเช็ค attendance แป๊บหนึ่งเนอะเอาล่ะหันมามองกล้อง1 2 3ตูด1 2 3ตูด ตูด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 เยี่ยมมาก
เสียงอะไรวะ
หมวยขา
เสียง
อ่าฮะ
ทำไมบนสุดทำอะไร
เอิงเอย
ยังเป่าอากาศอยู่เลยครู
เป่าเป่าอะไรล่ะ นี่
มีอันเดียว
เออเนื้อ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ ยองเฮเดี๋ยวครูขอเก้าอี้หน่อยลูกแล้วเดี๋ยวไอ้เจ้าวินเอาเก้าอี้ให้ยองฮาไอ้ ยายนู่นมานั่งนี่ เดี๋ยวก็เรียนไม่รู้เรื่อง
ไอ้หลบหน่อย
นู่นมานั่งนี่มานั่งหน้า หลบเพื่อนเซ่เออ
แค่สามคนก็เต็ม
นักเรียนครับนะสำหรับการเรียนการสอนเมื่อวานนะครับประสบความล้มเหลวนักเรียนไม่คืบหน้าเรื่องที่ควรเนอะแต่ว่าครูปอเนี่ยอาจารย์หม่อมเนี่ยนิสัยดีก็ไม่ชอบว่าเด็ก
มีคลิปหนึ่งเลยมิดอ่ะ
เดี๋ยวมึง นะ
นี่ไง
เอาล่ะแจกชีสอย่าบอกชีสเด็ดขาดหยิบไปแค่ชุดเดียวแล้วส่งต่อไป หยิบไปแค่ชุดเดียวแล้วส่งต่อไปเหรอหยิบไปแค่ชุดเดียวแล้วส่งต่อไปไอ้พวกเด็กผู้ชายนะคุยนะนี่มงกุฎราชินีตุ๊ดนี่พังนะเดี๋ยวคราวนี้จะเอามงกุฎเจ้าหญิงนิทรา
เดี๋ยวหนูซื้อมาให้
ซื้อมาให้แล้วมาคิดตังค์กับเรื่อง
ครูค่ะหนูมีชุดเอลซ่าค่ะ
นั่นแหละเอามา
เฮ้ยน่ากลัว
มีสองตัวค่ะครู
เนื้อ
คนมันเหลี่ยม
แล้วก็มี
เร็ว
มีวิกด้วย
เกมเมอร์วิก ฟังเกมเมอร์
เร็วเร็วหยิบของตัวเองหยิบแค่ชุดเดียวแล้วส่งต่อไปเหรอหยิบแค่ชุดเดียวแล้วส่งต่อไปใช่เพราะเมื่อวานเรียนกันแทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะเดี๋ยวกู มัวแต่หมกชีสมัวแต่ผีบ้าอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวกูปอไปเอายาปากเหม็นมาแป๊บหนึ่ง
เพราะกูปากเหม็นเกินไง
โยนไปหน้าโก
หน้า
ครูฟ้า
หน้ากูก็เหมือน
ไอหัวมาม่าเอาหมวย
ต้นหอมร่างสอง แล้วเหมือน
ดูนี่หัวมาม่า
ปิโกบาดหน้ากูว่าเหมือนขี้
หัวมา
ต้นหอมร่างผู้ชาย
ม่า หัวมาม่า
เมื่อวานยังเห็นคลิปอยู่เลยในทวิตอ่ะเพราะว่าต้นหอมจะทำอย่างนี้
เปล่าเหี้ยอะไร ใครตาเราจะจด
อย่ามาเสือกฮะ ใช่ไงเมื่อวาน แล้ว
แน่ได้จริงครบทุกคนหรือยังจ๊ะ
อย่ามาเสือกเอ้ยจ้า
เอาล่ะนักเรียนนะ สาเหตุที่ทำให้นักเรียนไทยกลายเป็นนักเรียนทุยเวลาเรียนภาษาอังกฤษก็คือคำศัพท์จุ๋มจุ๋มจิ๋มจิ๋มง่ายๆยังไม่ได้กันเพราะฉะนั้นพลิกไปหน้าที่สองนะลูกนะพลิกไปหน้าที่สองไอเวนตั้งใจใส่โลก
จุ่ม เก ไม่อยาก อะไรครู ไม่ตั้งใจไม่ใช่
เดี๋ยวมึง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 
นะนี่
พลิกไปหน้าที่สองนะจ๊ะพลิกไปหน้าที่สองเหรอพลิกไปหน้าที่สอง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
ดูแต่ตอกแต่เฉพาะภาษาอังกฤษไม่สนใจภาษาไทย
ตอก ตอก
ตอกแต่เฉพาะภาษาอังกฤษไม่สนใจภาษาไทยตอกแต่เฉพาะภาษาอังกฤษไม่สนใจภาษามึงเป็นอะไร
ตอกตอก ตอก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 
มึงเป็นอะไร ตอกเฉพาะภาษาอังกฤษไม่ต้องสนใจภาษาไทยใช้นิ้วจิ้มภาษาอังกฤษอ่านสะกดดังๆใช้นิ้วจิ้มแต่ภาษาอังกฤษอ่านสะกดดังๆใช้นิ้วจิ้มแต่ภาษาอังกฤษอ่านสะกดดังๆไม่ต้องดูภาษาไทยเลยจิ้มหนึ่งเยียปี จิ้มหนึ่งเยียปี จิ้มหนึ่งเยียปี จิ้มสองโอเก่าแก่อายุ
O L L O แก่อายุ
จิ้มสองโอเก่าแก่อายุ
O L O แก่อายุ
จิ้มสองโอเก่าแก่อายุ
O L E O แก่อายุ
สาม from จาก
F O R
สาม from จาก
FORM
สาม from จาก
FOM
สี่ town เมือง
T O W N
สี่ town เมือง
TOWN
สี่ town เมือง
TOWN
ห้า primary ชั้นประถมศึกษา
PRIMARY
จิ้มห้า primary ชั้นประถมศึกษา
PRIMARY
จิ้มห้า primary ชั้นประถมศึกษายาบา
ยา
PRIMA
ดังๆจิ้มห้า primary ชั้นประถมศึกษา
PRIMARY
จิ้มห้า primary ชั้นประถมศึกษา
PRIMARY
เกม5 primary ชั้นประถมศึกษา
Primary ชั้นประถมศึกษา
เกม6 student นักเรียน
STUDENT
เกม6 student นักเรียน
STUDENT
เกม6 student นักเรียน เกม7 live อาศัย เกม7 live อาศัย
LIVE อาศัย
เกม7 live อาศัย
LIVE อาศัย
เกม8 home บ้าน
HOME บ้าน
สะกดดีๆลูกเกม8 home บ้าน
HOME บ้าน
น้องเวนเสียงอ่ะไออ่านหลังครูอย่าอ่านนำครูนะแล้วอย่าอ่านรัวๆนะลูกมันไม่ดี8 home บ้าน9 with ด้วยกับ9 with ด้วยกับ
WITH
9 with ด้วยกับ10 parent ผู้ปกครอง10 parent ผู้ปกครอง10 parent ผู้ปกครอง11 father พ่อ
FATHER father พ่อ
11 father พ่อ
FATHER father พ่อ
11 father พ่อ12 policeman ตำรวจ12 policeman ตำรวจ12 policeman ตำรวจ13 mother แม่13 mother แม่13 mother แม่14 teacher ครู14 teacher ครู14 teacher ครู Yeah, hurry up เอารอรอเร็วๆ
รอรอรอเร็ว
เนะ
เนอะ อ้าวครูก็บอกว่าให้พูดตามครูอ่ะผิดตรงไหนอ่ะ
เฉพาะคำศัพท์
อ้าวโอเค เอ้ย
ได้ยินอะไรเลย
นักเรียนอย่าเหม่อนะลูกเหม่อนี่หายนะนะจ๊ะ
นักเรียนอย่าเหมือนนะลูก
ครูค่ะขออนุญาตไปล้างหน้าค่ะ
ค่ะเร็วๆค่ะลูกด่วน เนื้อ
ต้นเป็นไง กูยากตัวด้วย
อะไรอ่ะ
มันเอาไปเหมือนเข้ามาทำไมวะ ล้างมือเสร็จแล้ว
เนี่ยอย่ามาปัญญาอ่อนเบบกเบเบนะโตเป็น
ขวา
ผิดอะไร
ยังไม่พูด
อะไรหนูยังไม่
คอ
ครูปอไม่ได้พูดอะไรนะลูกครูปอเป็นคนดี
บ้า
นะจ๊ะ
ผมเก่ง
ข้ออะไรแล้วลูกนักเรียน
15
15นะ
Brother
โอเค
พี่ตัวเอง
15 brother พี่ชายน้องชาย
BROTHER brother พี่ชายน้องชาย
15 brother พี่ชายน้องชาย
BROTHER brother พี่ชายน้องชาย
15 brother พี่ชายน้องชาย
BROTHER brother พี่ชายน้องชาย
16 21 21
TWENTY
อ่านดีๆอ่านช้าๆชัดๆแล้วก็สะกดให้ถูกจิ้มจึกจากภาษาอังกฤษ16 21 21
TWENTYONE 21
16 21 21
TWENTYONE
16 21 21
TWENTYONE 21
17 marry แต่งงาน
MARRY แต่งงาน
17 marry แต่งงาน
MARRY แต่งงาน
17 marry แต่งงาน
MARRY แต่งงาน
18 children เด็กหลายคน
CHILDREN children เด็กหลายคน
18 children เด็กหลายคน
CHILDREN เด็กหลายคน
18 children เด็กหลายคน
CHILDREN children เด็กหลายคน
19 England ประเทศอังกฤษ
ENGLAND England ประเทศอังกฤษ
19 England ประเทศอังกฤษ
ENGLAND England ประเทศอังกฤษ
19 England ประเทศอังกฤษ
ENGLAND England ประเทศอังกฤษ
20 stay อยู่
STAY
20 stay อยู่
STAY
20 stay อยู่
STAY อยู่
21 nice สวยงาม
NICE
21 nice สวยงาม
NICE
21 nice สวยงาม
NICE
22 family ครอบครัว
FAMILY
22 family ครอบครัว
FAMILY
22 family ครอบครัว
FAMILY ครอบครัว
23 station สถานี
STATION N station สถานี
23 station สถานี
STATION station สถานี
23 station สถานี
STATION station สถานี
24 come here มาที่นี่
COME HERE come here มาที่นี่
24 come here มาที่นี่
COME HERE come here มาที่นี่
24 come here มาที่นี่
COME HERE come here มาที่นี่
26 English ภาษาอังกฤษ จิ้มภาษาอังกฤษ
ครูเลย
ขอโทษทีจ้ะดีมากที่มีสมาธิจิ้มภาษาอังกฤษอย่ามา25 learn เรียน
LEARN
25 learn เรียน
LEARN
25 learn เรียน
LEARN เรียน
26 English ภาษาอังกฤษ
ENGLISH English ภาษาอังกฤษ
26 English ภาษาอังกฤษ
ENGLISH English ภาษาอังกฤษ
26 English ภาษาอังกฤษ
ENGLISH English ภาษาอังกฤษ
27 morning ตอนเช้า
MORNING morning ตอนเช้า
27 morning ตอนเช้า
MORNING morning ตอนเช้า
27 morning ตอนเช้า
MORNING morning ตอนเช้า
28 very much มาก
VERY MUCH มาก
28 very much มาก
VERY MUCH มาก
28 very much มาก
VERY MUCH มาก
29 interested น่าสนใจ
INTERESTED interested น่าสนใจ
29 interested น่าสนใจ
INTERESTED interested น่าสนใจ
29 interested น่าสนใจ
INTERESTED interested น่าสนใจ
30 dancing เต้นรำ
DANCING dancing เต้นรำ
30 dancing เต้นรำ
DANCING dancing เต้นรำ
30 dancing ไททันจิ้มโลก 30 จิ้มภาษาอังกฤษทุกคนเอออย่าหันมาเมอเซ่อย่ามาตบขี้เป็นเลยเนี่ย30 dancing เต้นรำ
DANCING dancing เต้นรำ
30 dancing เต้นรำ
DANCING dancing เต้นรำ
30 dancing เต้นรำ
DANCING dancing เต้นรำ
31 swimming ว่ายน้ำ
SWIMMING
31 swimming ว่ายน้ำ
SWIMMING swimming ว่ายน้ำ
31 swimming ว่ายน้ำ
SWIMMING swimming ว่ายน้ำ
32 แบดมินตัน
BADMINTON badminton
32 แบดมินตันสะกดแรงๆ
BADMINTON badminton
32 แบดมินตัน
BADMINTON badminton
33 nationality สัญชาติ
NATIONALITY
สัญชาติ
33 nationality สัญชาติ
NATIONALITY
Nationality สัญชาติ
33 nationality สัญชาติ
NATIONALITY สัญชาติ
34 afternoon บ่าย
AFTERNOON afternoon บ่าย
34 afternoon บ่าย
AFTERNOON afternoon บ่าย
34 afternoon บ่าย
AFTERNOON afternoon บ่าย
35 favorite ชอบโปรดปราน
FAVORITE favorite ชอบโปรดปราน
35 favorite ชอบโปรดปรานจิ้มภาษาอังกฤษ
FAVORITE favorite ชอบโปรดปราน
35 favorite ชอบโปรดปราน
FAVORITE favorite
ชอบโปรดปราน
37 36 subject วิชา
SUBJECT วิชา
36 subject วิชา
SUBJECT subject วิชา
36 subject วิชา
SUBJECT subject วิชา
โอเคลูกกดปิดกล้องให้ครูทีแล้วออกไปพักได้ใครอย่าทำกล้องครูตกนะ
ใครทำกล้องผม